เอ้ยเลี้ยงมากลางหน่อยเว้ยการล็อกว่าจะเก็บของ ยังไงลี อุ้ยสับมิงสุดท้ายว่ายังไงโอ้โหไม่เข้าเลยสักเปีย โอเคสำหรับวันนี้ก็ไล่อยู่เฮ้ยเดี๋ยวไว้มาลิงต่อกลางใหม่นะฝากกัน
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ที่ยังมีสติสมประกอบอยู่นะจ๊ะ
สวัสดีครับทั้งผู้ชมทุกท่านก็พบกันอีกแล้วกับหลี่เกี่ยวฮวด Channel วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Groundhog harvest กลางเมืองเริ่มเอ้ยการล็อกสองผัวเมียเพิ่มเติมมีเมียน้อยเลย <laughs> ไอ้การล็อกแม่งไอ้เจ้าชู้เหมือนอ้วนเลยเว้ยหยอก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  ฝากกันด้วยนะกับเกมค่าย PG Groundhog harvest และอ้ว หลี่เกี่ยวฮวด Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กันเลยเว้ย ทางช่อง YouTube เลยว่ามี live stream ด้วยนะอยากเห็นอ้วแตกแบบมัมมัง เข้ามาติดตามกันเลย1 ทุ่มตรงช่อง YouTube Channel ของอ้วเองเลย ยังไงวันนี้การล็อกมายังไงตอนนี้เมืองเริ่มอีกแล้วแอดมินทักมาอดใจไม่ไหวเมื่อไรพบหน้านี่ยิ่งเจอหันมาสบตาเอ้ยต้องรีบเข้ามาเก็บ Groundhog harvest ในทันทีไม่พูดพังทางเพลงมาเวลาน้อยใช้สอยไปยัดเบรกกันไปแบบยับยับกันเลยเท่าไหร่ลีอุ้ยเยอะเกินไปไว้200สักนิดสักหน่อยมายังไงลองนี่ลูก ไม่เป็นไรเราสับปิ้งกันไปเรื่อยๆก็มีแบบเบรกแบบ ไอ้มิงบอกมันใกล้จะแตกแล้วเอ้ยว่าก็รีบมาทั้งทีลองเบรกทีละ200แม่งไปเลยเอ้ยรีบรีบเว้ย ลูกค้าก็เยอะขึ้นทุกวันกันเลยเว้ยตั้งแต่ใส่กัญชาก็ไปในน้ำ <laughs> ติดกันงอมแงมเลยเว้ยอร่อย สมุนไพรไทยเว้ยไปลักโบ <laughs> เฮ้ยมายังไงกะล็อก ช่วยกันเก่งช่วยกันทำมาหายิ่งไหนมาไม่พาเมียน้อยมาด้วยสิ <laughs> ยังไม่เรียกเมียน้อยมาอีกเว้ยหัวหน้าครอบครัวว่ายังไง ได้แอกเบิ่งไปเว้ยยังไงแค่ล็อก คุงต่อไปคุงต่อไปยังไงอีกอุ้ยไม่มาไม่มาเลยเว้ยเร็วตอนนี้ก็อ้วแอบมาเล่งในห้องน้ำอีก ขอโบนัสสักนิดสักหน่อยนะจะไปขายของต่อ ตอนนี้ลูกค้าเยอะเจียงเจียงเฮ้ยธุรกิจเสริมกำลังไปไล่ลีแต่ที่ลีกว่านี้ต้องเกมค่าย PG เกมกันล็อกเท่านั้นเอ้ยมาแล้ว free spin ว่ายังไง สแกตเตอร์ของหลี่เกี่ยวฮวดเข้ามาเหลียวยังไงต่อนี่คูงไปสิขอสักนิดสักหน่อยนี่เอ้ยคูงไปสวยยังไงต่อมาเร็วสามคงผัวเมียนี่แม่งเอ้ยไหลใจชิบ มาอะไร free spin ไปนี่ตะกาผงลำไม่เข้าก็คือ free spin นี่อะโวคาโดอะโวคาโดยังไงนี่อ่ะงงมาเว้ยยังไงต่อยังไงต่อช่วยกันเก็บกันสามคงผัวเมียยังไงเอ้ยเลี้ยงมากลางหน่อยเว้ยการล็อกว่าจะเก็บของ ยังไงลี อุ้ยสปริงสุดท้ายว่ายังไงโอ้โหไม่เข้าเลยสักเปียกโอเคสำหรับวันนี้ก็ไล่อยู่เฮ้เดี๋ยวไว้มาลิงต่อกันใหม่นะฝากกันด้วยกับเกมค่าย PG Groundhog harvest กับ หลี่เกี่ยวฮวด Channel ขอตัวไปขายของกองนะวันนี้แล้วมาเจอกันใหม่ โอ้ สวัสดีครับ รู้แล้วว่าไปขายของแล้วไม่ต้องเรียกเยอะ